เมสักยานัง
ครูบาอุ่นวัดโรงวัวจังหวัดเชียงใหม่
นันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหยจยะสุจยะมังคะเล จงจักสิจงจักสิ ปู่จะให้พรแบบล้านนาพื้นประเพณีเหนือนะ
ครับ
พุทโธ มังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุตโม พุทธมังคละมังคมาจะปตุขาปมุญจนกละสัมพุทโธ ตุก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็ขอให้คุณโยมจงประสบไปด้วยโชคลาภจากกาละ ให้มีความสุขให้มีความเจริญให้มีที่ค่าอายุมั่นขวัญยืนยาวปราศจากยังโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มากำมากายแล้วก็ขอจงพร้อมไปด้วย จาตุลาพิพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ มาวัตันติ อายุวันโนสุขังพละ
สาธุ